ปลาพระราชทานคือปลานิลเป็นที่รับรู้กันว่าบ้านเมืองของเราปลานิลซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันนี้ Modern College จึงอยากพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี ซึ่งสร้างบุคลากรด้านการประมง โดยเฉพาะปลานิลแปลงเพศเป็นการเฉพาะ นี่คือเรื่องราวที่จะพาท่านผู้ชมมาชมปลานิลแปลงเพศ Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีครับ
คือเริ่มต้นเลยนะครับปลานิลเนี่ย ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเพราะตัวเมียเขาจะอมไข่ไว้ในปากทำให้การเจริญเติบโตเขาเนี่ยจะช้าเพราะว่าเขาอมไข่ไปประมาณ 7-10 วันเขาจะฟักเป็นตัวนะครับตัวลูกเขาจะฟักเป็นตัวแล้วก็คายลูกออกมาส่วนตัวผู้นี่ก็จะกินอาหารตลอด 30 วันใน 1 เดือนนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยรอบข้างวิทยาลัยเกษตรอุดรจะมีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลเป็นจำนวนมากเราก็ทำลูกปลานิลแปลงเพศขึ้นมาเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรปลานิลแปลงเพศก็คือปลาที่ถูกเขาบอกว่าปลาเนี่ยนะครับเกิดมาใหม่ๆเนี่ย เขายังไม่รู้ว่าเขาเป็นเพศอะไรถ้าเขาได้รับฮอร์โมนตัวผู้เยอะเขาก็เป็นตัวผู้ถ้าเขารับฮอร์โมนตัวเมียเยอะก็เป็นตัวเมียเราก็เลยเอาฮอร์โมน 17 อัลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศผู้นะครับมา ผสมอาหารให้เขากินในอัตราส่วน 60 มิลลิกรัมต่ออาหาร 1 กิโลเพื่อเหนี่ยวนำเพศให้เขาเป็นเพศผู้เราจะทำการเอาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยใส่กระชัง 5x7 นะครับโดยใส่กระชังหนึ่งเนี่ยตัวผู้เนี่ย25 ตัวกับตัวเมีย100 ตัวก็คืออัตราส่วนตัวผู้ 1 ตัวต่อตัวเมีย 4 ตัวหรือประมาณ 3 ตัวต่อตารางเมตรนะครับใส่ลงไปในกระชังหลังจากนั้น 7-10 วันนะครับเราก็จะทำการลูดกระชังรวบรวมแม่ปลากับพ่อปลามาจุดเดียวแล้วก็เลือกเอาตัวที่ไข่นะครับแล้วก็เก็บไข่ไข่ปลานิลจะแบ่งเป็น5 stage นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาขึ้นมาฟักบนโลงเพาะฟักนะครับโดย stage ที่ 1 2 3 เราจะฟักในกรวยส่วน 4 5 เราก็จะเอามาวนในถาดแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะย้ายลูกปลาที่ฟักแล้วนะครับหรือ stage ที่5เนี่ยลงไปที่บ่ออนุบาลพอได้เปอร์เซ็นต์เพศที่เราต้องการนะครับเราก็จะย้ายลูกปลาเนี่ยมาอนุบาลในบ่อดินจนได้ขนาดประมาณ5 เซนนะครับเราถึงจะเอาขึ้นมาจำหน่ายให้ลูกค้าในตัวละ 1 บาทจุดเด่นของการทำตรงนี้ก็คือ1นะครับเกษตรกรเนี่ยได้ลูกปลาที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วจับต้องได้นะครับ2นะครับนักศึกษาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงๆนะครับได้ประสบการณ์จริงแล้วก็3ปลาเนื้อที่เราผลิตออกไปนะครับจะเป็นปลาที่ ไม่ใช้สารเคมีในการเลี้ยง ผู้บริโภคได้รับอาหารที่ปลอดภัย
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีราได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ